ถ้าพูดถึงในเรื่องของการจับปลาซิวนี่นะครับ มันก็จะมีเทคนิควิธีการในการจับแล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์ครับ บางคนก็จะเป็นการของการลากอวนนี่แหละฮะ
อุ้ยบอกว่าว่าหนาอีพ่ออีแม่อุ้ยเปิดเฮ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นไงครับปั่นตัวผม อุ้ยปลาซิวงามๆพี่น้อง ก้อยๆครับหมกพร้อมก้อยพร้อมครับผมมื้อนี้จัดไปครับแนวกินแรงเฮา
หรือจะเป็นการรองด้วยผ้ายางผ้าใบนี่แหละครับ กับทางน้ำไหลนี่นะฮะก็ให้ ปลาซิวนี่กระโดดเข้ามานะครับ
พอเอาผ้ายางใส่แล้วมันจะเหมือนเสียงฝนเหมือนฝนมาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะกระโดดขึ้นมาเหมือนกัน นี่ครับ สวยๆ
หรืออีกแนวหนึ่ง นั่นก็คือการสูบสระจับปลานี่แหละครับ ซึ่งบางคนก็จะมีพวกเอาผ้าแยงอะไรมารองเพื่อที่จะ เอาปลาซิวหรือว่ากุ้งฝอยนะครับ เอาไปทำ เมนูแซ่บๆกินกัน แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับของพี่เขาก็งงๆเหมือนกันจู่ๆเข้ามามีวิธีนี้ได้ยังไง จะเป็นไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับผม และนี่ก็คือวิธีของเราครับ การนั่งยองๆ <laughs> เอาละฮะอันนี้นะครับผมวิธีการที่จะนำเสนอวันนี้ จริงๆพี่แก เห็นปลากระโดดตั้งนานแล้วฮะก็เลยลองเข้าไปนั่งอยู่ใกล้ๆ <laughs> ซึ่งสุดท้ายก็ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ปลากระโดดเข้ามาในเสื้อนี่แหละฮะก็เอานี้รองแล้วกัน
จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว ดักปลาซิวแนวใหม่ หน้าบ่อเลย เออ โอ้ เยอะแล้วนั่น เออขาวใสสะอาดด้วย
หลังจากรองได้สักพักหนึ่งครับ ทีมงานเราก็จะมี ในอุปกรณ์ ในการใส่รวมถึงในการดักนั่นก็คือสวิงครับผม ก็เลยเอาสวิงลงมาครับเพื่อที่จะง่ายในการดัก ง่ายในการ ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับในเรื่องของปลาซิวด้วย นะฮะทีมงานลงมาแล้วครับ เอาละแล้วก็นั่งครับผม <laughs> นั่งรองกันต่อครับ นี่ครับสังเกตดูครับว่าจะยังไง ซึ่งกองเชียร์ข้างบนก็จะมีการบอกกล่าวว่าให้ผูกอย่างงู้นอย่างนี้อยู่นะฮะ
กดก็กลัวขลัง นี่จับตะปูอีกนะจับตะปูเนี่ย
ลองนั่งดูเพราะว่ากว่าน้ำจะแห้งน่าจะได้เยอะ
ตา ลอยลอย
มากกว่าเดิมครับผม มีทั้งกระโดดเข้ากระโดดออกมีทั้งลอด ในเรื่องของสวิงไปด้วยเพราะว่า น่าจะห่างไปนิดนึงนะครับ ทำให้ปลาตัวเล็กๆเนี่ยปลาซิวตัวเล็กก็สามารถลอดออกไปได้ แต่สิ่งที่งงจุดหนึ่งนั่นก็คือว่าพอเราใช้สวิงเนี่ย ปลาไม่ค่อยกระโดดเข้าเท่าไหร่ครับกระโดดเข้ากระโดดออกอยู่นั่นนะฮะคือจริงอยู่ว่ามัน มันจะอยู่ใกล้ระดับน้ำเกินไปจริงอยู่ครับแต่ มันแปลกๆครับ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไร นี่ฮะก็ยังพอได้น้อยๆอยู่ซึ่งก็ พี่เขาก็เริ่มเคาะๆแล้วก็ หาไม้หาอะไรมาลองแล้วครับ เพื่อที่จะง่ายไม่ต้องอันนี้เลย เนี่ยฮะ สุดท้ายพี่แกลองเอาอย่างนี้อีกรอบหนึ่งครับลองทำดู
ก็ติดตามปั๊บมันโดดเข้าใส่เยอะเลย
<laughs> เหมือนจะได้เยอะกว่า นี่ครับ แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บได้แป๊บแป๊บได้ประมาณนั้นครับผม สระนี้เป็นสระที่ เลี้ยงปลานิลครับแล้วก็จะล้างบ่อ เพื่อจะหาพวกปลาช่อนปลาดุกนี่แหละครับตัวใหญ่ๆเอาออกก่อนแล้วก็ก็จะปล่อยปลานิลลงไปใหม่ครับ ก็เลยทำการสูบสระจับปลาก่อนนะฮะ ทริปนี้ก็เลยประเดิมโดยการจัดในเรื่องของดักปลาซิวก่อนโดยใช้เสื้อนี่แหละ นี่ครับ งงแงงงงแงงเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปซูมดูใกล้ๆสักแป๊บหนึ่งครับผมว่าผลงานจะเป็นยังไงครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับผลงาน ในการดัก ของพี่เขาครับ
เปรนุคือเนี่ยแต่ว่ารถรถเลยล่วงรถตีเลย
<laughs>
ดูนะแต่
ได้มาเรื่อยๆครับผมได้มาเรื่อยๆนี่ฮะเทแล้วก็วางแล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละครับ
นี่วิ่งมาเมียน
แต่ยิ่งจะแห้งก็ยิ่งมาดูเลยครับยิ่งกระเด็นลงกระเด็นลงไปเรื่อยๆครับ จุดหนึ่งก็ หลายๆเซียนหลายๆการเหมาสระนี่ก็คือ มันทำอย่างนี้มันก็ทำให้ปลามันสะอาดเร็วแล้วครับ ง่ายกับการ เก็บในการล้างทำความสะอาด ถ้าเราติดขี้ตมเกินไปเนี่ยมันก็ยากนะครับ
โดยสวิงเคยตรองไว้โจนได้ไตร
เดี๋ยวเราไปเจาะอีกรอบนึงครับ ใกล้ๆน้ำเริ่มจะแห้งกันแล้วตอนนี้
โอ้เยอะเลย ปลาซิวตัวใหญ่ๆด้วยครับโอ้มาตรฐาน
พอน้ำใกล้เริ่มจะหมดก็เริ่มทยอยกระโดดกระโดดแล้วก็หลังๆมาก็เริ่มน้อยลงครับ เดี๋ยวเราจากนี้เราจะไปดูผลงานกันครับว่าการจับรอบนี้เป็นไงครับ ซึ่งก็จะมีทีมงานในเรื่องของการจับปลารวมถึง เอ่อเซียนของการหาปลาไหลกันด้วยนะครับซึ่งก็ได้ผลงานกันอยู่นะครับในการหาในรอบๆสระตรงนี้นี่แหละครับ จะมีใช้ในเรื่องของ ศูนย์งานโบราณโบราณไม่ต้องเอาไปชงไปช็อตอะไรต่างหากนะครับ ท้ายท้ายสุดวันนี้กับผลงานของปลาซิวเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าจุงกะแซมไซสวัสดีครับ